เทรนด์กระแส plant-based ครับหรือว่าส่วนประกอบครับที่ทำมาจากพืชล้วนๆนะครับไม่มีส่วนประกอบของสัตว์หรือเนื้อสัตว์เลยนะครับกำลังได้รับความนิยมมากๆในตลาดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มโลกครับซึ่งหลายเจ้าเนี่ยก็กำลังตื่นตัวครับแล้วก็กำลังที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นครับในคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า plant-based คืออะไรและในฐานะผู้ประกอบการเราต้องปรับตัวยังไงกับกระแสนี้ครับ ตลาดของ Plant Based ครับกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยครับก็คือตลาดสายสุขภาพและสายวีแกนครับที่บริโภคผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกษตรนะครับหรือว่าจากพืชโดยหลักนะฮะไม่มีเนื้อสัตว์หรือส่วนประกอบจากสัตว์ใดๆมาเป็นส่วนประกอบเลยนะครับซึ่งในการคาดการไว้ครับตอนนี้มูลค่าของ Plant Based ในตลาดโลกมีมูลค่า 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีและคาดการว่าในอีก 5 ปีครับจะเติบโตขึ้น 16 เท่าเป็น 80,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีนั่นเองครับซึ่งตัวเลขนี้ครับทำให้หลากหลายแบรนด์ทั่วโลกครับหันมาให้ความสนใจกับตลาดนี้มากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างในอุตสาหกรรมอาหารครับอย่างเช่น KFC ครับได้จับมือกับเครือบริษัทของ Beyond Meat ครับก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตเนื้อสัตว์เทียมนะครับที่แรกของโลกและเป็นเจ้าใหญ่มากๆเลยทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ KFC ออกมาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Beyond Fried Chicken ครับที่เป็นส่วนประกอบจากโปรตีนเกษตรและก็จากพืชนะครับไม่มีส่วนผสมของไก่เลยและอีกแบรนด์หนึ่งครับก็คือ Burger King ครับเขาก็ได้ทำแซนด์วิชเบอร์เกอร์ออกมาครับซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยมีชื่อว่า Impossible Whopper ครับซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ครับของ Burger King ที่มีรสชาติอร่อยด้วยและก็นิยมไปทั่วโลกเลยทำให้หลากหลายแบรนด์ครับเกิดการแบบว่าตื่นตัวนะครับในการที่จะเจาะสายสุขภาพสายวีแกนมากขึ้นและในพื้นที่ที่ต้องบอกว่ามีการเติบโตและก็ความนิยมมากนะครับอย่างเช่นในเอเชียแปซิฟิกบ้านเราเนี่ยครับก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ Starbucks เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกเลยที่มองเห็นในกระแสนี้ครับโดยการออกสินค้าที่เป็น plant-based ทั้งหมด 2 เมนูครับคือเมนู Oat Milk Cocoa Macchiato ครับและเมนู Almond Milk Latte นั่นเองครับซึ่งเป็น 2 เมนูครับที่ใช้ส่วนประกอบนมนะครับที่ทำมาจากพืชแทนนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มเป้าหมายที่ Starbucks มองในเอเชียแปซิฟิกนะครับก็จะมีฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันนิวซีแลนด์และก็ประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งเขาได้ทดลองการทำเมนูสุขภาพนี้แหละ 2 เมนูมาจำหน่ายครับแล้วก็ผลตอบรับก็เป็นไปได้อย่างดีด้วยและนอกเหนือจากเครื่องดื่มครับ Starbucks เขาก็ได้เตรียมออกเมนูครับชื่อว่า Beyond Meat Sandwich ครับซึ่งเป็นเมนูแซนด์วิชที่ไม่มีส่วนประกอบจากเนื้อสัตว์นั่นเองครับมาเสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มของ Starbucks ครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลากหลายแบรนด์ครับทั่วโลกกำลังตื่นตัวกับกระแสวีแกนและก็ plant-based มากขึ้นครับซึ่งแน่นอนว่าเราครับในฐานะของผู้ประกอบการร้านอาหารครับแล้วก็ร้านเครื่องดื่มในเมืองไทยต้องจับตากระแสนี้ให้ดีบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เปลี่ยนตลาดครับแต่เราเป็นผู้ศึกษาตลาดให้ดีครับวันหนึ่งที่ตลาดเปลี่ยนเราจะได้ปรับธุรกิจเราได้ทันนั่นเองครับ